เกาลัดโลเท่าใดเนาะจ้ะ
ประมาณ60 บาท
60 บาท 350 เห็นบ่ ขายจังได
300
โลละ 300 แม่นหยังนี่
แค่ข้าวสาร
ฮะ
แค่ข้าวสาร
โล 40 เป็นแล้ว ฟักแม้วขายจังไดจ้ะ
โล 30 จ้ะ
โล 30 หมูป่าขายจังไดจ้ะ 180 ตลาดเช้าพี่น้อง ตลาดเช้าไทยลาว โอ้ย ป๊าดโธ่ เช้านี้ที่แม่น้ำโขง ตลาดไทยลาวพี่น้อง ตลาดเช้า ปลา
หม่องอื่นน่ะบ่ได้มีเด้อ ไปเบิ่งมาหมดแล้ว
รองเท้าสวยอยู่ 199 อันนี้ดื่มฟรี อันนี้สมุนไพรจ้ะ สมุนไพร บรรยากาศคึกคักแต่เช้าเลยพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม อำเภอธาตุพนมพี่น้องป้าดป่า อือหือกล้วย ป้าดคนมาหลายแต่เช้าแท้พี่น้อง เขาเจ้าเบิ่งหยังตุน
ปลาน้อยยังสิไปตากแดด
อืม
นี่ตอนเขาเจ้าตัดหัว
หอยหยังอะ หอยหยังบ่แม่นหอย
ปลาก็อ้วนเดือถุงจักบาทบอกหอย ถุงเท่าไหร่นี่ ทำไมคนที่ได้เงินดีนะครับแค่ดี
อันนี้เขาเจ้าเขาเอาขึ้นมา
เบิ่งต่อเป็นด่างเป็นด่างอยู่แล้วมาเบิ่งเป็นด่างเป็นด่างอยู่ เป็นด่างเลยล่ะ
ป้า ด
จ้าโล20 บาทจ้า นี่ถุงจักบาทค่ะนี่ อันโลละ โอ้ นี่
โลละ380
นี่มีนางหนึ่ง
อืม
แย่แล้ว
ป้าด
โอ้ยมีหอด 3 โล นั่นต่อ
380
ลูกใหญ่ได้นั่น
อืม
ต่อใหญ่
ดอกดิน ญี่ปุ่นขายยังไงนั่น ยายต้นยายต้น
ป้าดพี่โต
อันนี้มันหยัง
บักบกตัวเยอะ
มันอันนั้นมันไม่อหย่าง
260 โอ้โน่นนี่200 170 280 370
เอาคือบ่แพง คือพ่อ
400
ยังว่าใหญ่ มันโตดำหลายบ่
ไม่แพงข้าวสารจ้า
เป็นตลาดย้วนเอา
สองร้อยแปด
เดี๋ยวนี้ให้หาเบิ่งอีก
หืมว่าเราบ่
อันนี้แหละเพิ่นว่ามีใส่อันนี้แหละเจ้าเพิ่นพากันไปซื้อไปถึงๆว่ามีใส่
ปุ่นเขาเจ้าลังขึ้นมาปุ่นยวน
ไปหลังเฮาก็บ่ไปเบิ่ง
ไป ตุน ตุนมาเบิ่งพี่เขาเจ้าลังขึ้นมาไปตุน โอ้โห ทับทิม
ไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าขึ้น ที่มันกัน โอ้เขาเจ้าขึ้นป้อง
เพิ่นแบกมาจากนี่ได้เหรอโอ้นี่ไง ป้าดเพิ่นขนขึ้นมา ติ๊บเบิ่งติ๊บเขาเนี่ยโยม พี่เด เป็นหยังแหน่บุป๊าดกะปู ต้องปู ป๊าดคนคือหลายคักเด้พี่น้อง ตาสะออน อ๋อ นี่ไง เกาลัดโลเท่าใดเนาะจ้ะ
เกาลัด60 บาท
60 บาท
เอาหลายเลยลดให้อยู่ไง 10 โลขึ้นเมื่อหันได้อยู่50
ทับทิมหน่วยจังได
กิโล60 บาท
กิโลละ6
เอา10 โลขึ้นไปได้อยู่โล50 บาท ใหม่ๆเลยเนี่ย รับประกันเลยใหม่ๆเลยเนี่ยทานให้ก็ได้นี่ โอ้ได้เลย
เอาเจียวหลายอยู่บ่ก็เจียวบางโลนี่เจ้ายัง ไปย่างจัก
มันถือเป็นรถบ่ได้ดิ
แม่นอยู่ ป้าสตรอเบอรี่
ไปเห็นแต่เขาเรียกคุณไป
เอาคือหมากเชอรี่แท้ แม่นบ่แม่นเชอรี่บ่คือหน่วยใหญ่แท้
ไอ้ป่องเจ้ากำมากระลักขึ้นมาให้เฮาเลยดู
อันนี้หมากยัง อันนี้ของตุ้นน้อย ลูกไหนลูกไหนหมากไหนน่ะ
โอ้
ต้นไหนจ้ะ อันแต่ว่า บางอันมันก็สิจางบางอันก็สิแซ่บ
เออนี่เด้นี่ค่ะนี่แม่นี่เด้
ลูกไหน
กันตะกี้นะ
ส่งอันนี้เฮาเลยกว่า นี่เด้นะพ่อดีเทศบาล
ลูกไหนอันนี้ข้าวจี่ ข้าวจี่ลาวเอาเพิ่นลุ่มนี่หยังนี่ยวน โอ้ยแมงแคง
เอ้ยเอ้ยผัดแม่งขึ้นมาเอา2 โลเด้อ
แมงแคงโลจังไดเนาะ งามพร้อมเด้ งามเด่น บ่สนบ่ จังว่า
ถุงจักบาทจ้ะ
บ่ปาก
อ๋อจัก เอา โอ้ยจะลงกันเด้อ อันเดียวกัน
หืม
บาท บุ้ยผู้ป่าจะ
ถามจังได้ก็บ่ปาก มีแต่เลือกอย่างเดียว มีแต่เลือก เลือกไปเลือกมาอยู่
ปลาหลุดคือคัดเอา
ปลาหลด น่าจะคนหลายพี่น้อง ปาดเบิ่ง เบิ่งเบิ่งแหน่เขาเจ้าเข้าแถว
เขาแถวถาขามา
เข้าแถวเข้ามาจ้ะเข้าแถวตรวจ
มันเบิดมีแต่ใบพันแหละ
ปาดคนคือหลายเขาจะหั่น โอ้โธ่โธ่ คนหลายคักพี่น้อง จราจรติดขัดแล้ว กระปู นะระวังเด้อ ระวังจ้ะระวัง ปาด ย้วนเบิ่งต่อเนี่ยเหรอ
350จ้า
300
เอาทั้งนี้ได้บ่ แม่นเอาทั้งนี้ได้บ่
350
ตัวมัน
ตันทางเขาเจ้า
กินเบ็ดเรา กินแต่ปลาตองบัด
กิโลละจ้าโลละ130จ้า
ดอกดิน ป้าดดอกดินคือหลายแท้
หนูอยากซื้อแต่แบบนี้เด้
นั่นแล้วก็จังว่านั่นแหล้ว
หนูอยากซื้อแต่แบบนี้เด้
มัน
แกะไว้มันบ่อยากซื้อ
ซื้อจั่งซี้ละดีกว่าได้หลายพร้อมได้ย้อนเอาบ่เฮา ฮะ
ขายเลยครับ
ลูกงามบ่อันจั่งซี้เป็นได จั่งซี้เป็นได
ปลานี่เราขายถุงเท่าไหร่
ติอันนั้นมันดีกว่าบ่ มันคือเป็นอันนี้อยู่ โอ้เป็นแม่นางแล้วเนาะ อันนี้ดีจักโลล่ะ
ปลานี่นะ ปลาเนื้ออ่อนน่ะ ปลาเนื้ออ่อนน่ะ
โอ้ เป็นตาหนัก ห้าย่อ
2 โล
จักโล 2
โล 8 อันโลหนึ่งเท่าไหร่ เอาโลหนึ่งกันนะลูก หรือบ่แบ่ง เอาจังซั่นเลย ฮะ
บ่แบ่งจ้ะ แบ่งบ่เป็น บ่จักแนวขาย
แบ่งบ่เป็น บ่จักแนวขาย เป็นจักบาทน่ะ
2 โลจ้ะ มันบ่ฮอด 2 โล
บ่เอาใส่ให้มันเป็นสองบ่
เอาใส่ก็ได้ เอาซ้ำนั่นล่ะ เอาซ้ำนั่นล่ะ ได้โล 8 ขีดแม่นบ่ โลละ 350
ยอดอันนี้ก็งามบ่เด้เนาะ งามบ่นี่
630
300 350
630
แม่นจ้ะ
เอาบ่ เอาคนละครึ่งบ่หรือจังใด ดอกดินเจือน
ดอกดินจักบาทละ 5 บ่
ดอกดินมัดเท่าใด มัดละ 10 บาท เอากระเฒ่าตัว บ่เฒ่าจังใด
นี่นี่นี่ยัง
แปด
ครบแล้วจ้า ครบก็แต่งกันไป
ถูกต้องแล้ว ไป เอาบ่นั่นยวน บักข้อ อันนั้นบักข้อ อันบักข้อ
ขายเป็นบ่ล่ะ
ขายจังไดบักข้อ
โล 40 บักก้นโลเท่าไหร่ โอ้โห ขึ้นเหลือ
เบิ่งดอกดินเบิ่ง
ดอกดินนะจ้า 10 บาท 10 บาท ไม่ใช่จุ่มงาม
โลละ 350
แม่นบ่บุ นี่เด้น้องหยังนี่ น้อง อันนี้น้องหยังจ้ะ
น้องควายจ้ะ
น้องควาย เห็นบ่ ขายจังได
300
โลละ 300
สมัครภาษา
งามดิ
เอาเครื่องหนึ่งก็ได้
อืม
อันนี้มันน่องอย่างอะไร คือการน่องกล้วย ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเนาะ
แม่ไม่ได้ใช้เลือดใส่หยัง
อืมเอาอยู่บ่สนใจอยู่บ่
เครื่องหนึ่งบ่จ้า
โอ้ย
หมากอาสาร
เจ้าอยากเจ้าก็ซื้อถ้าแม่ผัวเจ้าก็อยากซื้อ
แต่ว่าพ่อใหญ่คือบ่มาซื้อ
เราอยู่ไส ฮะ เดี๋ยวต่อ ไปบอกเพิ่นมาซื้อไป เพิ่นอยู่ทางใดล่ะกะว่า ป๊าดกะปู ล่ะ อย่ามาตอดข่อยเด้อ อย่ามาตอดข่อยเด้อ ป๊าดต่อแม่ คือหลายกว่าหมู่แม่นต่อหลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง กะปูก็หลาย ปูกะโพดกะโพ กบก็หลายปลาก็หลาย อ๋อเป็นแนวหลายๆอุ้ยเห็ด เห็ดไข่
เห็ดไข่ถุงยักษ์บาท
เห็ดไข่ถุงจักบาทจ้ะ จักบาทเห็ดไข่
ไข่100กว่าบาทหมดเลย
อืม โอ้จะแม่นเอามาแต่ใส่เนาะจะแม่นหลายเนาะต่อแม่เนาะ ตาสะอ่อนเนาะ บ่แม่นล่ะ จักเขาเจ้าไม่ใส่เนาะ หลายคือสิฮะ เลี้ยงบ่
วันนี้แมงคามเข้ามาน้อยค่ะ เพราะว่าเริ่ม ใกล้หมดฤดูกาลของเขาแล้ว ผู้คนเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวถึงทยอยเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกัน
เฮ้ย
ตองมันบ่ได้ขาย
ไปขายอยู่แล้ว
โลไหนนี่
ขาย50 บาท
ขาวอยู่บ่ แม่นหยังนี่
แค่ข้าวสาร
ฮะ
แค่ข้าวสาร
เจ้าของกันบ่อยู่พอดีดีเนี่ย
มาไม่ถูกนะ
อิหยัง
จังว่าตัวอีหยัง
ตัวแม่ข้าวสาร
แมงข้าวสารโอ้แมงข้าวสาร
แล้วของเอาน่ะ
อืม โอ้แมงข้าวสาร
ก็คิดว่ามันอยู่พี่อยู่แน่ มันบ่เห็นจักบาท เห็นไปเดียว บ่ บ่
หลายคักก็แม่นดอกดินย้วน ดอกดินหลายหลาย อันนี้กลอย
กลอยจ้า โล 40 เป็นแล้วจ้า
โล 40 เป็นแล้ว นี่เพิ่นให้เลยเนี่ย จิโปมก็ถืกอยู่พี่น้อง จิโปม 100 โต ราคา 130 บาท อันนี้ปลาหยัง ปลาหยังจ้ะ ปลาอะไรไม่รู้ อันนี้หมากมะละแมว
แมวนะจ้า
ฟักแม้วขายจังไดจ้ะ
โล 30 จ้ะ
โล 30 ไป บ่แม่นหมูป่าบ่นี่ ฮะ บอก
หมูป่าจ้า
หมูป่า โอ้ นี่เด้ พ่อใหญ่กำนันเพิ่นอยาก หืม
นี่ไปดิ ไปดิ ไปดิ
อยากได้อยู่ เดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งเนาะ หมูป่าขายจังไดจ้ะ 180 ครึ่งกิโล 90
230 โล 7
แม่นี่จักบาท
แต่ว่าน้องอยู่หั่นงามกว่าหมู่เนาะ อันนี้เป็นต่อ บ่ ก็คือ ตะเว็นขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่
โอ้